อ่ะสวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับอยู่กับบุญรอดดั้มTeamนะครับ วันนี้บุญรอดพามาดูที่เทงานหลวงของหัวหน้าจร๊ยครับ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศ มาเทที่วัดอีกแล้วครับ หลังจากวันนั้น เราเทข้างหน้าไปแล้ว แต่วันนี้ เราจะเข้าไปเทข้างในครับในวัดกัน นี่ หลังจากชาวบ้านบน วันนี้ก็เลยเอารถน้ำมาลดให้เลยฮะ มันฝุ่นเยอะนี่รถน้ำมาวันนี้มีรถน้ำด้วยนะ มารดน้ำฮะเดี๋ยวเท่าแก่ ตะเวนเติมน้ำมันให้กับลูกน้องก่อน อ่ะนี่ฮะ เจ้าตาเราหลังจากล้อหลุดแล้ว ใส่ล้อแล้ว ดันคู่กับ เอ็ม แปดห้า เลยฮะวันนี้ อันนี้ก็ เอ็ม หกสิบ ฮะ โอ้โห สองคันนี้ สูสีกันนะ ถ้าเทียบกันแล้ว ความใหญ่นี่โหยืนคู่กันหน่อยดิโอ้โหเนี่ย ไปดันข้างใน อ๋อ คัน เอ็ม แปดห้า ไปดันข้างในฮะ เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูในวัดครับ ส่วนนี่ก็ เจ้าตาขอดันอยู่ข้างนอกครับเก็บรายละเอียดอยู่หน้าวัดนี่ นี่ปรับไปแล้วหน้าวัดเต็มแล้ว นี่ จะเอาฟิวขาด เอาฟิวไปให้เท่าแก่ซื้อฟิวรถไถคันเจ้าต้า มันขาดครับ เอาต้องเอาหางลงก่อนถึงจะสตาร์ทติด ด้านไหนด้านในอ่ะอ้าว ดูเอาหางหายไปอันผานหายไปไหนอันหนึ่งอะนะ เมาส์มันอะขี้เมาส์มันหายไปไหน อ่าเจ๊พึ่งกวักมือเรียกแล้วไปไป เข้าไปดูข้างในกันที่เท เออเออ มีการเบิ้ลใส่อีก อ่ะเดี๋ยวเราตามไปเลยตามล็อกของโคยไปดูเลยครับว่าที่เทข้างในวัดเป็นยังไง รดน้ำก็ลดไปดับฝุ่น โอ้โหตอนนี้วิ่งเร็วไม่ได้นะฮะฝุ่นมันเยอะจริงๆ ต้องเอารถน้ำลดครับ อ่ะ พอลดเสร็จแล้วถึงจะ เพิ่มสปีดความเร็วได้ตอนนี้ไม่ได้ครับฝุ่นเยอะจริงๆขนาดคานยังเยอะเลยฮะ อ่ะนี่แหละ เทในบริเวณวัดครับโอ้ ลมลื่นเหมือนกันนะ มีต้นไม้เยอะดีเหมือนกัน อ่า มาดูครับรถไถสองคันครับวันนี้ โอ้โหงานนี้ใช้รถไถ เปลืองจริงๆนะ เท่าที่เห็นมานี่ ห้าคันแล้วนะ ตั้งแต่ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด สองคัน แล้วก็จอห์นเดีย แล้วก็มา เอ็ม ห้า เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ งานหลวงตัวนี้ใช้รถไถทั้งหมดห้าคันนะฮะ และนี่เพิ่งเป็นงานเพิ่งเป็นวันแรกที่รถไถ ดันคู่กันครับมีสองคันครับ อ่าเจ๊พึ่งจะเทไหน อ่าเนี่ยเทบริเวณวัดเนี่ยนะฮะ คุณสับให้ถูกนะคนไหนถอยคนไหนเดินหน้าน่ะ ชนมานี่ประกันไม่รับเคลมนะ อ่า อีกคนหนึ่งดันด้านขวาอีกคนหนึ่งดันด้านยาวฮะอ่า นี่ ดูเจ้าตาต้าเรา เสียงกระหึ่มเลย เฮ้ยเฮ้ยกำแพงวัดนะ บอกว่าไม่เอาดีกว่าให้เจ้าต้าดันคันเดียวแหละ เจ้าแจมขอดันทางนี้ดีกว่า อยู่ใกล้กันไม่ได้ดันดันใกล้กันไม่ได้ฮะเกะกะขวางนี่ เอาตรงนี้แหละ โอ้บรรยากาศวัดนี่ร่มรื่นจริงๆครับ เจพึ่งกำลังถาม พระอาจารย์ว่าเทไหม พระอาจารย์บอกว่าเดี๋ยวขอถ่ายคลิปแป๊บหนึ่งดูดิ ถ่ายรูปก่อน <laughs> บุญรอดนี่ก็เซลไปทั่วเนาะ ได้ พระอาจารย์เขาก็อยากจะเก็บเอาไว้ดูเนาะ ว่าครั้งหนึ่งเคยเอาดินมาลงวัด อ่า เออ อย่ารอก็หลุดอีกแหละ นี่พูดอะไรพูดอะไรจะต้าพูดอะไรอย่ารอก็หลุดอีกแหละ นี่ตักมาแบบนี้มันก็ดีอ่ะดันได้ฮะถึงจะผสมขี้โคลนแต่ขี้โคลนมีปริมาณน้อยกว่าดินแห้งครับก็สามารถดันได้ เจ้าตานี่เหมาหมดเลยไม่ยอมแบ่งให้เขาดันบ้างเลยฮะขอดันหน่อย โอ้ดันทีเดียว กองหนึ่งแทบจะไม่เห็นเลย นี่ โอ้ใหญ่จริงๆนะ นี่ขนาดแค่แปดนะ เอ็ม แปดห้านะถ้าเป็น เอ็ม เก้า นี่โห เก็บรายละเอียดทางด้านนี้ อย่างนี้ก็มันดีนะ รถไถสองคันช่วยกันเนาะ อย่างนี้หกล้อนี่มาเสริมทับได้เลยอีกสองคันยังได้สบายเลยฮะ ถ้ารถมีรถไถสองคันแบบนี้เจ้าปีศาจคันหนึ่ง หกล้อเพิ่มมาอีกสักสองคันเนี่ยโห มันเลยงานนี้ อ่ะมาแล้วครับหกล้อ แล้วแต่หลวงพ่อนะแกอยากจะเทตรงไหน ก็เทให้ครับไม่ขัดคำสั่ง เทให้อยู่แล้วเต็มใจฮะ เพราะว่าเราก็ต้องการที่เทเยอะๆอยู่แล้ว ดินจะได้หมดไวๆเอาไว้เบาๆหน่อยลูกพี่ อย่าล้อก็หลุดอีกแหละ ดูดิโอ้โห นี่หลบต้นมะพร้าวก่อน ผมอุตส่าห์อยู่หลังต้นมะพร้าวน่ะยังดันมาใส่อีก งานนี้เลอะเลยนะหกล้อดำนี่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปล้างเอาเสร็จงานก่อน ตอนนี้ยังล้างไม่ได้ล้างก็เปื้อนเหมือนเดิม อ่ะมาแล้วครับเจ้าอามเรา บรรยากาศอยู่ในวัดร่มรื่น เนี่ยต้นไม้เต็มไปหมดเลยฮะ อย่าไปดันต้นไม้เขาออกนะ มีสิทธิ์หลวงพ่อเคืองได้นะไปดันต้นไม้เขาออกเนี่ย เขาอุตส่าห์ปลูกไว้ อ่ะนี่ อ่ะวันนี้ ผมก็พามาดูที่เท งานหลวงของหัวหน้าโจ้ยนะฮะอีกที่หนึ่งครับคือในวัดครับหลังจากเราเห็นอยู่นอกวัดกับผมสระวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาเทในวัด เพื่ออะไร เพื่อเขาสั่งครับไม่ได้เพื่อให้จิตใจสงบหรอกครับ <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้ยาบุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับขอบพระคุณมากเลยฮะที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeam สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ